เอาเร่เข้ามานะครับผม สวัสดีครับก็ผมต้องเป็นผู้ดำเนินการ Cryptonews Thailand นะครับผมแล้วในวันนี้นะผมเราก็มีเหรียญ Presale อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มานำเสนอกัน ครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็น SOLAXY นะครับผมซึ่งเป็น Solana Layer 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีความลื่นรวดเร็วราคาถูกมีศักยภาพ multi-chain แล้วก็ปรับขนาดได้มากกว่า Solana ไม่มีความแออัด แล้วก็ธุรกรรมเนี่ยไม่มีวันล้มเหลว ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Solana อยู่แล้วด้วยนะครับผมวิธีการซื้อนะครับผมก็ง่ายนิดเดียวเลยนะครับผม 1. ใช้กระเป๋าตังค์นะครับผม 2. แล้วก็เพิ่มรหัสเข้าไปในตัว MetaMask หรือตัวกระเป๋านั่นเองนะครับผมดาวน์โหลดเจ้าตัวของ Base Wallet เนี่ยเพื่อความเรียบง่ายด้วยนะครับผมแล้วอันที่ 3 ก็คือ staking นั่นเองก็คือเอาเหรียญเนี่ยไปไว้บน staking ไว้นะครับผมซึ่งจะมีเสาหลักอยู่ตรงนี้มีกระเป๋าตังค์นะ tokenomics ของเรานะครับผมก็จะประมาณว่ามี 20%นะผมเก็บไว้คงคลังนะแล้วก็การตลาดเนี่ยเอาไว้ 15%รางวัลสำหรับในการ staking นะผม 25%แล้วก็มีการจดทะเบียนหรืออะไรพวกนี้บนแลกเปลี่ยนนะครับผมบน CEX เนี่ยก็ 10%และหลังจากนั้นนะผมก็มีdeveloper นะครับผมถือไว้ 30%นั่นเองนะผมจะค่อยๆ ปลดกันนั่นเองนะแล้วแผนงานนะครับผมตอนนี้ก็คือยังอยู่ในช่วงของการขายล่วงหน้าอยู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะมี bridge นะครับผมในการแลกเปลี่ยนแล้วอันที่ 3 ก็คือ SOLAXY นะครับผมจะเป็น Layer 2 ของการลดความแออัดช่วย พวก Solana นะครับผมทำงานโดยความรวดเร็วนั่นเองอ่ะนี่นะผมอันนี้ก็คือการ staking นั่นเองการ staking นะครับผมก็เริ่มต้นด้วยตรงนี้ธันวา 2024 นะครับผมแล้วไปจบ 2027 นั่นเองนะผม November นะก็ประมาณสักกี่ปีเอ่ย1 2 3 ประมาณ 3 ปีได้นะครับผม 2-3 ปีใช่ไหมเราสามารถเอาโทเค็นเนี่ยไป stake เอาไว้ไอ้นี่ได้นะผมดูเอากำไรได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็พวกใน pool เนี่ยสามารถถอนออกมาได้นะผมแล้วก็รับรางวัลได้ตรงนี้นั่นเอง อันนี้ก็เป็น white paper ของเขานะครับผม white paper เนี่ยสามารถดูได้นะครับผมก็เป็นประมาณว่าเหมือนSolana SOLAXY เนี่ยผมก็ใช้เขาเรียกว่าเป็น Galaxy นั่นเอง แต่ว่าไปใช้อยู่บน Solana ก็เลยไปใช้คำว่า SOLAXY นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เขาก็ถามว่าทำไมจะต้องใช้ SOLAXY ก็เพราะว่าเราจะต้องใช้network นะครับผมที่ว่ามันมีการใช้คอขวดเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือด้านทางคอขวดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการสเกลที่ค่อนข้างที่จะขยายมากขึ้นใช้ Ecosystem เนี่ยสามารถโตขึ้นได้นั่นเองนะผมก็ว่ากันง่ายๆก็เหมือนในพวก ETH นะครับผมนะก็เป็นการสเกลให้มันขยายแล้วก็ใช้ความรวดเร็วของ Solana มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม โอเคก็ทั้งหมดนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปซื้อแบบ Presale ได้นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม